สบายดีป้าลุง สบายดีพี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอล
พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องหมวย มื้อนี้น้องหมวยก็เป็นตากล้องเองเนาะ
คั่วปลาพี่น้องเอ้ย
เนื่องจากว่ามื้อนี้คั่วปลาให้บ่าวขวัญเฮ็ดเอง ทางหลังนั่นก็จะยังหลบตุบตับตุบตับเสียวแท้
สบายดีพี่น้อง
ปะให้เป็นหน้าที่ของสาวปุยนากับบ่าวขวัญไปจ้า
หลังจากเขาซอสเก็ตแล้วเขาก็ ใส่เจียใส่แดกเสร็จจัดการเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็เลยเอาขี่ออก
เฮ็ดคือหนึ่งนี่บ่
แล้วเพิ่นเป็นเมนูหยังเขาก็บ่ฮู้เนาะเพิ่น
ปาดคือหนึ่งนี่บ่ ปลาจักโตนี่สี่โตโตบักใหญ่ป้าโธ่ เผาได้เนาะ
โอ้ยทานเลย
แตกแห้งอันนี้เสียวหลัง
เอ้า ไปซื้อน้ำปลามาอีกนี่
ไม่เท่าเส้น
อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอีหลี เดี๋ยวเราซอสเก็ตแล้วนี่เฮาก็สิคั่วขี้มันไว้เลยพี่น้อง ส่วนปลาเนี่ยจักเจ้เพิ่นสิเฮ็ดหยังเฮาก็
เอาขี้มันหน่อยเฮ็ดแจ่วบ่
เพิ่นน่าสิ เพิ่นได้ยินว่า
ได้ยินแต่ว่ามักนาวมักนาว
หนึ่งหมักนาวพี่น้องเอ้ย
หนึ่งมักนาว
ก็มาลุ้นนำกันว่า จะเป็นจังได หลังจากที่ซอกันแล้วเฮาก็สิมาล้างออกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพื่อทำความสะอาด ปลา
ล้างเกล็ดมันออกแล้วก็ เสียขี้มัน
มาลุ้นใส่กันว่าจะเป็นจังได
ป้าโถเสียวหลังเด้
บอเป็นยัง
ย่านถ่านแตกตุบตับตุบตับเปลี่ยนท่า โอ้ หนังนี่นะเสียวหลังเลย เปลี่ยนข้างก่อน
แม่มันสิ
ได้หอยเคียงใหญ่นะ ปลามีตัวบักใหญ่ จะช่วยจักโลเนาะจักโลเห็นจะไปเอา
น่าจะเป็นสี่นะต้องมาสี่กับสามนี่แหละ
สามปลายๆบ่
เอาลงมาเลยมาถึงแล้วนะ
ปลาโถ มันคือแตกเลยเนาะถ่าน
สมมาพาควานเลยพี่น้องบ้านนี้ใส่ขี้ ขี้มันถึงใส่นี่บ่
เด้หาเฮ้ย
เด้หมอ
หมอหน่อย เชอะ
โอ๊ย
อ้าบีแตก
จะปุ้ยเห็นพี่แตกบ่
บีคือชุบเคียวแท้ป้าโธ่
ผมเบิด
ว้า สีมันงามมาเลย
มีแต่คือกัน
แตกคือกันบ่ดกะ โอ้ย
เห็ดโอเปนพี่น้อง ไม่ได้มีหลังใน แล้วก็ลากเอา
เออเออ ก็ได้ว่าไผ่ใช่ดอกมันหนีหน่อย ขวักหลังอยู่แวบแวบ
บ่แตกต้น
ปลอดภัย น้ำบอกควันได้ปลอดภัยอยู่ตัวน่ะ
แตก ขอผ่านนะ
ป้าเถอะ เจียก
เดี๋ยว
เจียกเจี๊ยบเลย
เอากระชีได้มาล่างแล้วตอบพี่น้องมาเริ่มกับพี่นะ
ล่าง ล่างบีมันออกบ่
ล่างดีมันออกพี่น้องแล้วก็มาให้เจ้เป็น
บริปาดบ่เฮ้ย เออเห็ดเป็นโต
การบัตร
ล่างใส่ข้าวโตกเอาละใส่อันนี้ข้ามละไม่จะออกไปนี่
ผ่านนี้จะมาแตะแทน
จากดิ
พี่น้องเอ้ย
จับปลาหนึ่งเลย โอเค
พี่น้องเอ้ย พวกเคียงพวกหยังไว้
เฮ็ดแล้วก็ล้างไว้ งมให้แห้ง สังเกตเบิ่งโตบ่าวขวัญนี่ แต่งตัวเป็นอันสาวประเภทสองได้เด้อเฮ้ย <laughs> ภาพก็สิเหมือนๆแหน่จักหน่อยนะ เพราะว่าเฮาอยู่ทาง
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ที่แดดส่องใส่
หลังจากที่คั่วแล้วพี่น้องเอ้ย ปลากะให้เจ้เพิ่นมาเหตุการณ์กันแล้วกันบาดนี้ มาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันพี่น้อง
ไปว่าซั่นซะ
อยู่ที่บ้านหลังสีเขียว
ใกล้ๆนี่ก็ใกล้อยู่ไผอยู่มันเนาะ
เจ้เสร็จแล้วเจ้
เราก็บ่ได้ใช้นี่จัก
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เสร็จหรือเสร็จ
เสร็จมือกับบาดพ่อมือ
ก็แม่นนั่นแหละกูสิพาสู่ไปยังวะ
ทั้งเสร็จทั้งเสร็จ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย
หอยกล้องไหม้วันนี้
อีหยัง
สบายดีเด้อพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยไกลไกลไฟอยู่ในน่ะปลาไปดีแล้วน่ะ
ฮะ
เออดี อันซับมวยเอ้ย เบิ่งในอยเด้อไก่เด้อ
ไก่สิแห่ละลูก
ขี่มันเอาไปมาเท่าแล้ว
ไว้ฮะแล้วอยู่หมอเนาะ
เดี๋ยวมาเห็นแจ่วกิน
จักโลเจ๊
ไปแนวไหนสู่
ปลาเนี่ย
เคยบอกสั่ง 3 โล
ขืนไปอยู่นะหันกับลูก
3 โล 4 โต
วิวมันตี
เออก็ถือว่า
บ่
งาม
ดีอยู่นะ
แม่นเนาะ
งาม
มันมีกี่โต แม่นนะแม่
แต่เจ๊เพิ่นว่าสั่งบักพริกมา
พากูไปสักหน่อยนี่ก็แล้วก่อน
แต่เฮาไปหาบักพริกก็บ่มี บักพริกบ่มี
ไปถามเขาเขาว่าอะไร
นั่น
บ่มี
พาสู่ไป
พักสั่งสายนะ
เอาไปหาอย่างสุดหรอก
โทรหาเขาห้องปฏิสั่ง
อ๋อสนีป่าพี่น้อง
เอา
เฮาก็ลืมเห็น
สบายดี
มึงบ่เคยพ่อวะ
บ่เคยพอสนิป่าเหรอจ๊ะ
อ้าวปลดหมวกนะนี่ป่า
บ่เคยพ้อพี่น้องเอ้ย
ใช่ จำไม่ได้ เออต้องเห็นหน้าชัดๆเจน
ปกติสนี่คือบ่บัน คือบ่มีซีโซฟ
โธ่
เอาเพิ่งท่าเมื่อกี้
อืม
<laughs> พอเจ็ดท่า
เขาว่าเบิ่งคนน่ะอย่าไปอัน
เนี่ย
เออวาดคนน่ะอย่าไปวาดอยู่ที่ซีโซฟ
ใช่ ก็มาได้มาหรือเปล่า
เอา
มื้อนี้ก็มารวมตัวกันหลายคนพี่น้องเอ้ย
ต้องไปที่
กูบ่ได้เอิ้นสู้ได้
เอา
เออ
ไม่มีใครเอิ้นใคร
เที่ยงแล้วก็พอจะหิวข้าว
มาเองค่ะ มาเองค่ะ
สบายดีป้าลุงสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน
กล้องก็สิมันมืดก็ต้องขอโทษขออภัย เพราะว่าบ่คอนก็เสียง บ่ชัดเจนก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันยังไม่เมื่อยอยู่
บ่าวควรยังบ่ทันได้เงิน YouTube อยู่
ยังเมื่อยพี่น้อง
ควรสิเจ๊งก่อนเลย
บ่คอนก็เงิน YouTube ก็บ่ทันได้คือปู่บอยว่าแหละสิเจ๊งก่อนแล้วว่าซั่น
อืม
สู้ต่อไปพี่น้อง จะได้กับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี
อุ้ย